สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะครับ ให้นักเรียนนะครับทำแบบ บันทึกนะครับบัญชีในครัวเรือนนะครับ รายรับรายจ่ายในครัวเรือนนะครับ ย้อนหลังเป็นเวลา 1 สัปดาห์นะครับ บันทึกลงมานะครับ ตามรูปแบบที่กำหนดให้นี้นะครับ โดยสัมภาษณ์จากคนในครอบครัวนะครับ อาจจะสมมติขึ้นมาหรือจะทำตามจริงเลยก็ได้นะครับ ส่วนอีกงานนะครับ ให้นักเรียนใช้โปรแกรม Microsoft Excel นะครับ หรือถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีโปรแกรม Microsoft Excel ก็ให้วาดตารางนะครับนะแล้วก็คำนวณลงในสมุดนะครับ ตารางนี้นะครับ ตารางนี้ก็ว่าลำดับแรกก็ถ้าไม่มีโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับ ก็วาดตารางนี้นะครับ ช่องที่เขียนว่า kcal นะครับ ให้นักเรียนหาข้อมูล จากอินเทอร์เน็ตนะครับ ว่าผลไม้ อย่างเช่น coconut เนี่ย kcal ก็คือกิโลแคลอรี่เนี่ยนะครับกิโลแคลอรี่เท่าไหร่นะครับนักเรียนเขียนเข้าไปนะครับ orange นะครับ kcal ก็คือกิโลแคลอรี่เท่าไหร่ก็เขียนลงไปนะครับ เขียนลงไปให้ครบผลไม้ทุกชนิดนะครับ ส่วนช่อง sum นะครับ ช่อง sum นะครับ ช่อง sum ช่องนี้นะครับ ช่อง sum ช่องนี้ก็จะเป็นการรวมกันระหว่าง ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 ก็จะมาใส่ช่องนี้นะครับ ส่วน ช่อง 1 ช่อง 2 ช่อง 3 นะครับ ที่เป็นผลไม้ทั้ง 3 อย่างเนี่ยที่เป็นแคลอรี่เท่าไหร่ก็เอามาใส่ช่องนี้นะครับ ก็ใส่ให้ครบทั้งหมดนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ให้ครบทั้งหมดทุกอย่างนะครับ แต่เขากำหนดว่า ชุดผลไม้ที่มีพลังงานไม่เกิน 300 ก็คือถ้ารวมกันแล้วไม่เกิน 300 นะครับ ให้ใช้คำว่า PIK นะครับ ให้เขียนคำว่า P เอ้ PCK นะครับ pick นะครับ ส่วน ชุดผลไม้ที่มีพลังเกิน 300 นะครับ ถ้านักเรียนรวมแล้วในช่องเนี้ยในช่อง sum เนี่ยนะครับ เกิน 300 นักเรียนก็เขียนว่า no นะครับ ในที่นี้นักเรียนต้อง ลอง หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูนะครับ ว่าผลไม้แต่ละชนิดเนี่ยแคลอรี่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็กรอกลงไป แล้วก็คิดคำนวณนะครับ ส่วนนักเรียนที่เรียนในคาบเดี๋ยวก็จะทำในคาบนะครับ ในคาบเรียนนะครับ ถ้าไม่มีนักเรียนคนไหนที่อยู่ทำที่บ้านไม่มีคอมพิวเตอร์ก็ให้ใช้การวาดเอานะครับ ส่วนคนไหนที่ตรงกับวันที่มาเรียนเดี๋ยวทำในคาบเอานะครับ ขอบคุณครับ